แดงขาลายจังงาม ดูความสวยงามเพิ่นจ้ะพี่น้อง งามแฮง ความงามพี่น้อง นี่จะงาม ขาวจ้ะ พี่น้อง งามอีกแล้ว
เป็นยังไง
นี่ค่ะ สวัสดีจ้า สวัสดีในเสาร์วันที่ 15 พฤษภาคม 65 จ้ะพี่น้อง นี่พาพี่น้องขึ้นเขาจากผึ้งหอดเทิงภู <laughs> แต่ก็จะหอนให้ ไปจ้า หาลุ้นสาวฝนเบิ่งว่าสิหมานเห็ดหยังแน่จ้ะมื้อนี้ ไปกันเลยจ้า โอ้ เบิ่งจ้ะ จุ่มสีขาวจ้ะ
เขาเก็บบ่
แม่เขาเก็บไปเบิด คนไต่จ้า พอแล้วจ้า เอาหมดเลยนะ พี่น้อง ข้ามา ฝนตกใส่จ้ะ เห็ดละโงกบานถิ่มเบิด เมื่อวานข้าหาเห็ดผึ้ง จ้ะ บ่จ้ะ กำลังขึ้นมา แดงขาลายจ้ะ จีหน่อยพี่น้อง จ้ะ จ้ะ ขาวจ้ะพี่น้อง ผึ้งแดงจ้ะ ผึ้งแดงกับละโงกแดงจ้ะพี่น้อง บัดนี้ มาแล้วจ้ะ มาแล้ว อยู่ในน้ำเลย ก็มื้อนี้พันพ้อหมู่ใหญ่อยู่จ้ะ ดูความสวยงามเพิ่นจ้ะพี่น้อง งามแฮง
หมู่ใหญ่อยู่บ่
เออ เออนะ
เฮ็ดหยัง หมู่ใหญ่อยู่บ่ เห็ดผึ้งแดงบ่ โอ้ย
หมานอยู่จ้ะ พี่น้อง
เอ้า
อยู่นำกันเนาะ สิเอาได้บ่จ้ะ เอ้ย เอาได้อยู่จ้ะ แต่มันมีเจ้าของ สาวฝนก็ว่าอยู่คืออ่อนๆ หมานเลยจ้ะ
โอ้ย คือมีหนังเด้อ
แม่น หมู่เดียวกัน
เอ้า เก็บเห็ดหมู่ใหญ่บ่
แดงจ้ะ แดงขาลายจ้ะ งามงาม พี่น้อง โอ้ย ความสวยงามเพิ่น ความงามพี่น้อง นี่จะงาม มีหอยอีตันพี่น้อง ผึ้งแดง มันเห็ดผึ้งเทียนเลย เห็นเห็ดผึ้งเทียนแล้วจ้า นี่ลักษณะของ ผึ้งหวานจ้ะ แดงขาลายจ้ะ แดงขาลายจ้ะ งอกดงจ้ะ งอกดงเองจ้ะ ขาวจ้ะ พี่น้อง งามอีกแล้ว
ตกขึ้นยังฮะ
ค่ะ
แดงเลยว่า เอาหน่อยใหญ่
จ้ะ ยาพิษของเรา พี่น้อง เอาออกใส่กัน เฮ้ย เห็นจ้ะ แดงจ้ะ นี่จ้ะ เนี่ย ขาลาย เป็นเชื้อราเลยจ้ะ บ่เอา ตัวนี้พอดีเลยจ้ะ เห็ดบดดินจ้ะ โอ้ย ฟ้าฮ้องแล้วจ้ะพี่น้อง สิถ่ายทำพี่น้องเบิ่งดีโดนปานใด ฟ้าก็ฮ้องพี่น้อง สาวฝนฟ้าวก่อน งามนี่จ้ะ เดี๋ยวตัดขาทีหลังจ้ะ นี่จ้ะ หลังจากที่ฝนตกเช้าพี่น้อง ฝนตกอีกแล้วจ้ะ อยู่ภู พ้อเห็ดผึ้งแดงจ้ะ บางช็อตบางตอนไปถ่ายพี่น้องเบิ่งเนาะจ้ะ ฟ้าฮ้องแบบอย่างคักเลยจ้ะ อันตรายแฮง สาวฝนก็เลยปิดเครื่องไว้จ้ะ
เห็น
<laughs>
มองใหญ่นะ
ผึ้งเทียนจ้ะ ผึ้งเทียนจ้ะ
เอาให้ผมไปร่มอยู่นี่ตัวนี่
เขาดงจ้ะ ผึ้งแดงจ้ะ เบิ่งขาพี่น้อง มืดฟ้ามืดฝนแฮงจ้ะ
โอ้ย คุณว่า
พี่น้อง เขากำจ้ะ ขาน้อยจ้ะ ขาเตี้ยจ้ะ หมวกขาวจ้ะ ไม่ต้องโชว์หรอก นี่ แดงจ้ะ แดงจ้ะ หมดจ้ะ ขาลายจ้ะ แดงจ้ะ ที่ข้าวก็ได้ขึ้นมาแน่เลยจ้ะ เพิ่งเลือดเพิ่งขาลายจ้ะ
ดำน้ำนี่ อยู่ที่ไหนเขาแกนที่นี่ เก็บเนาะ แกนอยู่แกนนี่
แดงจ้ะ ที่เกิดจ้ะ แดงดงคือกันจ้ะ แดงขาลายอีกแล้วจ้ะ เท้าตั้มจ้ะ แดงจ้ะ แฟนเก็บตัวนั้นจ้ะ เด้อ จ้าก็ได้เวลาพาพี่พาน้องกลับบ้านแล้วจ้ะมาเบิ่งยอดเห็ดของเฮามื้อนี้ กับบรรยากาศฝนตกค่ำสองรอบสามรอบพุ่นจ้ะมื้อนี้ จ้ายอดเห็ดเห็ดก็ถือฝนจ้ะพี่น้องเปลี่ยนสีสีบ่งามคือเมื่อวานจ้ะ กระตาข้างหน้าสองกระตาเป็นของชีวิตเห็ดเนาะจ้ะกับแฟน ข้างหลังเป็นของอาวกับอาคือเก่าจ้ะ เพิ่นก็หมานอยู่จ้ะ เก็บเต็มตาใหญ่ แต่เห็ดก็บ่งามปานใดจ้ะมื้อนี้ แต่ว่าก็หมานคือเก่าจ้ะพี่น้อง ฝนตกห่ำสองรอบสามรอบจ้ะ จ้า ชื่นชอบคลิปนี้ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ชีวิตเห็ดแหน่เด้อจ้า กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นำจ้าพี่น้อง จั่งบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆเนาะจ้าเนาะ ถ้ามาลุ้นนำกันว่าคลิปต่อไปจะเป็นการเก็บเห็ดอีหยังจ้า สำหรับมื้อนี้ขอตัวกลับบ้านก่อนจ้า ฟ้าฮ้องมาแล้วจ้า สวัสดีจ้า